สวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุพรคุณจิตดีเบียดบังได้ครับไม่เป็นไรหากเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับ ก็ชัดเจนกรุงเทพชั้นในนะครับไม่เหลือแล้วนะครับ คิดว่า คงสักประมาณวันสองวันหรือ3 วันก็ อาจจะเดินทางไปจนถึงดินแดงและอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
ครับ
ซึ่งจะยิ่งทำให้การคมนาคมการติดต่อเนี่ย เป็นเรื่องที่ลำบากมากยิ่งขึ้นใน เขตกรุงเทพมหานคร การคมนาคมที่ลำบากเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าการเดินทางไปมานะครับแต่ผมจะหมายความรวมถึงการที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนที่ยัง ตกค้างหรือตั้งใจในการที่จะอยู่ในบ้านนะครับ ยังเป็นปัญหาหลักและก็ ส่วนทางด้านฝั่งตะวันตกบ้านผมนะครับ ก็จะมีน้ำขยับขึ้นนะครับ ทุกวันวันละ2 เซน 3 เซนนะครับ ในขณะที่หัวน้ำเนี่ยนะครับทับหน้าก็เดิน ไปจนถึง หนองแขมเลยไปเอกชัยแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยต้องลุ้นระทึกเลยครับว่าจะป้องกันหรือทำอย่างไร ที่ไม่ให้น้ำเนี่ยนะครับ ปิดเส้นทาง พระรามสอง
ครับ
ถ้าน้ำปิดเส้นทางพระรามสองเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่า ภาคใต้นะครับจะถูกตัดขาดทันที
อืม
และก็จะทำให้ เกิดความยากลำบากในแง่การขนส่งสินค้าการเดินทางการติดต่อผู้คนและการส่งความช่วยเหลือนะครับประมาณเส้นทางภาคใต้นะครับก็จะ หมดหนทางที่จะติดต่อกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาดู กลับมาดูสถานการณ์ การเมืองเกี่ยวเนื่องกับเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
จะไม่ พูดถึงเลยก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ น้ำตาท่านนายกก็ หลั่งไหลออกมาบ่อยนะครับ
อืม
ส่วนน้ำตาจะแก้ปัญหาใจได้หรือไม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องพิจารณานะครับว่าระหว่างความรักความเมตตาความสงสารกับการเห็นความตั้งใจในการทำงานนะครับความตั้งใจในการไปตรวจเยี่ยมเช้าค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยนะครับ เป็น ความเหมาะสมนะครับ กับการแก้ปัญหาที่เป็นอยู่นะครับไม่สามารถที่จะ ใช้คำว่าสื่อสารและจัดการให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้ รองรับกับสถานการณ์ได้อย่างลงตัวเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรียกว่า ในขณะนี้นะมีหลักฐานยืนยันชัดนะครับว่า รัฐบาลไม่พอใจไม่ใช่ครับ ผู้คนไม่พอใจการแก้ไขปัญหารัฐบาล ในแง่การเตรียมการการจัดการเรื่องข่าวสาร เราดูสถิติเรียกว่าสถิติโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากมายเพราะว่าคนไม่ไปดูข่าวสารของสบพไม่ได้ไปดู ข่าวที่ถ่ายทอดช่อง 11สังเกตดูได้เลยครับไม่มีใครสนใจไปติดตาม ทั้งๆที่ นั่นคือจุดที่พี่น้องประชาชนควรจะสนใจมากที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเป็นข่าวสารทางตรงของรัฐบาลที่จะบอกให้รู้ว่าทำโน่นทำนี่ ประชาชนไม่เชื่อ การไม่เชื่อข่าวสารที่มาจากรัฐบาลก็นั่นชัดเจนเลยครับแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่ามันหมายถึงการไม่เชื่อถือรัฐบาลด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเมื่อท่านนายก
อืม ค่ะ
มีน้ำตา หลั่งไหลออกมาเนี่ยครับก็ย้ำเลยครับ ว่าดูว่า
คุณสนธิยานครับ คุณสนธิยานครับ สัญญาณน่า จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวรอทีมงานเขาต่อสายมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็กำลังพูดถึงนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆกรณีที่รัฐบาลสื่อสารผ่านการแถลงของสปภ.ว่าทุกวันนี้เนี่ยน้อยคนนักที่จะสนใจนะครับโดยเฉพาะกับคนที่เขามีทางเลือกอื่นๆนะครับอย่างเช่นเข้าอินเทอร์เน็ตอย่างเช่น Facebook โซเชียลมีเดียต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับคนเหล่านี้ก็เลือกที่จะไปเสพข้อมูลจากแหล่งเหล่านี้มากกว่าที่จะไปจดจ้องรอที่สปภ.คุณธงทองจะแถลงกี่โมง
ค่ะ อืม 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 Facebook Twitter อืม ค่ะ อืม
คนเขาไม่ให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นเขาเลยไม่รับฟังการบริหารจัดการการแถลงข่าวของทางรัฐบาลนะครับเมื่อสักครู่ก็พูดคุยกันถึงในประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวระหว่างที่รอคุณสุทธิยานนะครับเราก็จะพูดคุยเรื่องของประเด็นน้ำท่วมไปเรื่อยๆนะครับกรณีของ
ค่ะ อืม
Big Bag นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งณขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปจุดหนึ่งนะครับเคลื่อนเป็นลักษณะของบางคนเรียกว่าเป็นตัว
อืม
L นะครับ
ใช่
จากคลองประยูรศักดิ์นะครับ รังสิตประยูรศักดิ์นะครับมาตามแนวถนนรถไฟนะครับแล้วก็ตัดนะครับเข้าที่ก่อนถึงดอนเมืองนะครับเข้าไปทะลุถนนจันทรุเบกษาแล้วก็วกไปที่ประตูระบายน้ำคลองสองอีกนิดหนึ่งอาจจะมองเป็นตัว L ได้หรือมองเป็นตัว U กว้างๆได้นะครับเป็นกำแพงนะครับกำแพงที่ถูกนำมาใช้สร้างนะครับเพื่อชะลอน้ำที่จะไหลเข้าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครชั้นในเมื่อวานนี้สปภ.ก็ได้มีการแถลงนะครับว่า
ค่ะ อืม
Big Bag เนี่ยได้ผลเพราะว่าถ้าเทียบดูจากระดับน้ำที่อยู่ตอนบนกับตอนล่างของ Big Bag เนี่ยมันต่างกันประมาณ30 เซนเห็นจะได้
ค่ะ
จึงมีแนวความคิดว่าจะไปทำณจุดอื่นๆเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเอาละครับสายของคุณสนธิยานเนี่ยกลับมาแล้วนะครับต่อเลยครับคุณสนธิยานครับ
อืม
เมื่อกี้หลุดไปตรงไหนนะครับ
หลุดไปถึงความเชื่อมั่นนะครับที่มีต่อสปพ.ที่คนไม่ติดตามการแถลงข่าวแล้ว
ครับ เมื่อคนไม่ติดตามการแถลงข่าวสบพเนี่ยครับ
ครับ
ยอดในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็พุ่งสูงขึ้นนั่นก็เพราะว่าประชาชน ต่างก็ไปมุ่งหวังพึ่งตนเองนะครับพึ่งข่าวสารในภาคประชาชนกันเอง อันนี้สะท้อนอะไรสะท้อนเห็นว่าการที่ไม่เชื่อมั่นสบพไม่เชื่อมั่นข่าวสารสบพในเรื่องการไม่เชื่อมั่นรัฐบาลนั่นเองนะครับ
ครับ
แต่ความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะเราต้องถือว่าในยามวิกฤตแบบนี้ ในยามที่การคนกำลังมุ่งว่าจะต้องตัดสินใจกันอย่างไรเนี่ยนะครับข่าวสารจากรัฐบาลคือข่าวสารเดียวที่ประชาชนควรจะฟังไม่ฟังก็แสดงว่าไม่เชื่อนะครับ การไม่เชื่อนี้นะครับจะสะท้อนมาถึงจุดไหนก็สะท้อนมาถึงจุดความไม่พอใจที่มีต่อรัฐบาลและท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆส่วนจะเพิ่มมาถึงขั้นไหนเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าในช่วงนี้ท่านนายกน้ำตาหลั่งไหลออกเรื่อยน้ำตาจะแก้ไขปัญหาใจได้หรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องมาพิจารณาแต่ว่าแน่นอนแหละครับดูท่าว่าจะชัดถึงแม้ท่านนายกยังไม่ชัด ว่าจะปรับหรือไม่ปรับครม.หรือไม่แต่กระแสเสียงกับข่าวสารที่หลั่งไหลออกมามีแนวโน้มจะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่างานนี้จะต้องมีแพะมารองรับต่อครับ
อืม
ไม่มีแพะไม่ได้ ถ้าไม่มีแพะเรื่องราวทั้งหมดก็จะ พุ่งตรงไปที่นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งไม่ว่าจะตัวสำนักข่าวทีนิวเองนะครับซึ่งได้นำเสนอประเด็นอย่างชัดเจนมาเรื่อยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจาก ประสบการณ์ที่อ่อนด้อยในการแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตในยามสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้และจะต้องใช้ทักษะในทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งชัดเจนถึงเวลานี้ว่านายกขาดประสบการณ์และไม่มี ในทักษะในเรื่องเหล่านี้ถึงเวลานี้ไม่ใช่ผมพูดเองแล้วนะครับ คุณบรรหาร
อืม ค่ะ
แม้ภาพรวมออกมาชื่นชมว่าท่านนายกมีความเต็มใจในการแก้ไขปัญหาผมก็ เห็นเหมือนคุณบรรหารนะครับว่าตั้งใจนะครับในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่คุณบรรหารพูดต้องฟังก็คือนายกไม่มีเซนส์ทางด้านนี้อาจจะมีความสามารถทางธุรกิจแต่ไม่มีเซนส์ทางด้านนี้ สัญญาณก็ยืนยันว่าท่านนายกไม่มีเซนส์ทางด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับข่าวกระแสการครม.เนี่ยนะครับจึงเป็นประเด็นที่ถูกเปิดขึ้นเพื่อจะหาแพะ ที่จะรับผิดชอบนะครับแพะที่รับผิดชอบผมคิดว่าจะต้องเป็นประเด็นอย่างแน่นอนก็คืออธิบดีกรมชลและรวมความถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์นะครับคุณธีระวงศ์สมุทรเพราะว่า เป็นผู้ที่จะต้องถูกรับเต็มๆว่าเป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนอย่าลืมนะเป็นรัฐมนตรีเกษตรต่อเนื่องมาจากรัฐบาลชุดก่อน น่าจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรดี
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเจ้าแรกแต่ รัฐมนตรีธีระเป็นคนนอกพรรคอีกคนหนึ่งแนวสูงว่าน่าจะเป็นคนยงยุทธวิชัยดิษฐ์แต่จะทำได้หรือไม่ได้เพราะคุณอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคทั้งสองส่วนเนี่ยครับต่างก็จะถูกค้ำอยู่ในทางการเมือง ถูกค้ำยังไงครับคุณยงยุทธเป็นหัวหน้าพรรคตัวเองนะครับส่วนคุณธีระก็เป็นแกนของสำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนาการออกมาแถลงข่าวคุณบรรหารเมื่อวานแน่นอนแหละครับนั่นก็เป็นการปกป้องคุณธีระโดยไกลๆออกโรงเองถือว่าคุณบรรหารออกโรงเองมีเสียงจากคุณทักษิณปรามมาแล้วว่าอย่าไปรุกอย่าไปนี่พรรคร่วมรัฐบาลนักนั่น เป็นคำเตือนที่หมายถึงคุณบรรหารนั่นเองนะครับนั้นจังหวะทางการเมืองในช่วงนี้นะครับก็ต้องเกาะติดไปกับสายน้ำที่กำลังไหลไปเรื่อยๆครับดูว่านายกรัฐมนตรีจะหาทางออกให้ พ้นจากตัวไปได้อย่างไรครับผม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุริยันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ขยายซ้ำกันเข้าไปนะครับตอนนี้นอกเหนือจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไปถึง รัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วนะครับประเด็นหนึ่งก็อย่างที่คุณสนธิญาณเรียนไปนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนครม.นะครับ คุณสนธิญาณมองว่าเป็นการหาแพะซะมากกว่าคือหาแพะว่าเพราะรัฐมนตรีคนนี้ไงเพราะหน่วยงานนี้ไงที่บริหารจัดการไม่ดีถึงทำให้วิกฤตมันมากมายมหาศาลขนาดนี้เป็นวิธีการที่พวกนักการเมืองเขาชอบใช้กันแต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อเท็จจริงที่เริ่มสะท้อนออกมาก็คือจากรายงานข่าวที่เราได้นำเสนอกันไปในวันนี้นะครับทั้งกองทัพนะครับที่พยายามจะประคับประคองช่วยเหลือรัฐบาลเพราะเห็นแก่พี่น้องประชาชนนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ชัดเจนมากๆก็คือแหล่งข่าวจากบ้านเลขที่111นะครับที่ซาวเสียงกันออกมาว่าไม่ต้องไปปรับละครม.ปรับก็ปรับกันที่นายกรัฐมนตรีนี่แหละจะเอาใครล่ะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงหรือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกก็แล้วแต่ละครับท่านครับก็เป็นกรณีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนอาทิตย์นี้เราเปิดประเด็นกันด้วยประเด็นที่ร้อนแรงนะครับกับการเรียกร้องให้รัฐบาลโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ให้มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหาคนใหม่มาทำแทนคุณยิ่งลักษณ์เถอะครับเพื่อประเทศชาติจะได้อยู่ยงคงกระพันต่อจากนี้ไปวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ